สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ จะนะนะครับสงขลา วันนี้ถึง มีงานของดีเมืองจะนะนะครับงานประจำปีนะครับเดี๋ยวดู ถึงที่ทำงานแล้วนะครับวันนี้มีวง ดนตรีไก่กะละมังนะครับ เดี๋ยวพบกัน ไก่กะละมัง นะครับวันที่25 สิงหานะครับ วันนี้ร้านยังไม่เปิดนะครับตอนนี้มา sound check ก่อนนะครับเดี๋ยวดู sound check กันนะฮะ สวัสดีครับตอนนี้อยู่ในงาน อะไรไม่รู้นะครับงานคอนเสิร์ตพอดีตั้งเครื่องเสร็จแล้วนะครับก็มาเดินกินนะครับ หาอะไรกินนะครับก่อน มาเล่นคอนเสิร์ตนะครับ มีไอติมด้วย แล้วก็มี โดนัท มีโค้กด้วย อ๋อ ยังไม่รู้จะกินอะไรนะครับตอนนี้ เดินก่อน เดินดูก่อนครับ ดูทีมงาน ปะฮิต ได้ยังได้ของกินยัง ฮะ อันนี้ เดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับกินอะไรดี โอ้ข้าวเหนียวดีกว่า เหนียวไก่ดีกว่า นะ อ้าวมีขนมนี่ด้วย เหมือนเจ้าเดิมไหมเนี่ยพี่
ไก่แล้ว
เจ้าเดิมที่เรามาสบายย้อยป่ะ
ไม่รู้
เนี่ยมันทีมงานเดิมเลยเนี่ย ผมจำ เต็นท์ได้เนี่ย โอ้มีออกรถมอเตอร์ไซค์999ด้วย สุดแล้วนะครับตลาด ดูแล้วว่าจะได้อะไรนะครับโอ้เหนียวไก่ ตอนนี้ พิจารณาไปที่เหนียวไก่นะครับที่มีเครื่องใน เอาอะไรเดียพี่ พิจารณาไปหนึ่งท่านเรียบร้อยแล้ว ด้วยการตับไก่กับข้าวเหนียว แล้วก็ ปายิตพิจารณาเพิ่มไปด้วย ลูกชิ้น
สแกนนะครับ
ส่วนผม มาม่าได้หรอมั้งพี่ <laughs> เดี๋ยวพี่ต้นกินอะไร
ยำดีกว่าย
ยำ อ๋อเขาได้เล็งไว้แล้วนะครับ แต่เขาเดินมา ดูเชิงก่อนขากลับจะไปใส่ยำ
ครับเลี้ยงครับชอบเลี้ยงครับ
เลี้ยง
เลี้ยง
เลี้ยง <laughs> เงียบยิบ
เลี้ยงผมเนี่ย
<laughs> เลี้ยง อ่ะโตเกียวครับ ใครจะเลี้ยงเลี้ยงได้นะ อันนี้ก็น่าเลี้ยงนะ ใครอยากเลี้ยงเลี้ยงได้นะครับ จะไม่ซื้อเองเลยเหรอ นี่นะครับเป็นงานกำนันผู้ใหญ่บ้านใช่ไหม นะครับที่ไหนเนี่ยพี่ สงขลา สะเดาสงขลานะครับวันนี้มีงานคอนเสิร์ตไก่กะละมังนะครับ ปลาหมึกไหมพี่
อืม
ปลาหมึกไหม เอาดิ <laughs> ผมจะจ่าย
มึงไม่ซื้อกูก็ไม่ซื้อ
<laughs> เอา ซื้อด้วยกันเนี่ยเอา ไหนยำไหน
เนี่ยเยอะแยะเลย
แล้วพี่จะซื้อร้านไหน เราจะไปดูพี่ต้นนะครับ ว่าพี่ต้นจะซื้อร้านไหน โอ้ ได้ซูชิแล้วไม่มีหมู นี่ซูชิ อะไรอ่ะ เนี่ยยำ โอเค ผมได้แล้ว
ครับแซ่บรู้
พี่เอาอะไร
กูอิ่มอยู่เลย
เอาแล้วพี่ไม่สั่งเหรอ
ไม่สั่ง รอกูสั่งก่อนนี่ร้านเดิมมั้งวะที่เรากิน
ร้านเดิมดิพี่ เนี่ยใช่จำได้ นี่ไงดูดิ2 อย่าง 60 3 อย่าง 80ใช่ไหมใช่ไหม
เออ เอ้าพี่แซ่บสั่งมาเร็ว
เอาดิ
กี่ชิ้น
เอาวิงแซ่บเหรอ เอาไหมพี่ต้นเอาหยิบดิ ชิ้นละกี่บาทอะ
เอาที่มัน ชิ้น10 บาทที่มันแดงๆมันจะมีกากเยอะๆ
โอ้โหเซียนนี่หว่า พี่ต้นเป็นเซียนวิงแซ่บนี่หว่า50 บาทพอไหม
อ๋อ
นี่เอาเข้าด้วยไหม อุ้ย
อืม
หกแล้ว 60แล้ว
พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว
แบบ กินสองคนนะ แกกินเปล่าพี่หลับเอาเปล่าวิงแซบ ไม่เอาแล้วเหรอพี่เอาไปอีกก็ซื้อแล้วอันนี้พอกันไหมพี่
ก็
เราโอเค ยำไหม กินเล่นกินเล่น
จะมา
เดี๋ยวมาจ่ายนะแป๊บนึง เอาไหนพี่
กินไปแย่
เอาไหมยำปูม้าไหมหรือยำหอย ตีนไก่เดี๋ยว
สองอย่างอ่ะ เอาหมึกกับกุ้งดีกว่า
สองอย่าง
หมึกกับกุ้งเอาไหม เอาป่ะ
อ๋อ
แล้วแต่เองนะเอาไป
แล้วแต่
ได้งั้นเอาไปกัน
หมึกกับกุ้ง
เอาหมึกไหน
หมึกไหนอ่ะ หมึกนี่เดี๋ยวมั้ง
เออ
อันนี้อะไรมันนะ เอ็นปลาหมึก อึกปลาเมนอ่ะ
เอานี่ดีกว่าเอานี่กับกุ้ง
เออ
ออกตามกันนะ
เออ วาซาบิให้หมา เอามากินวาซาบิเลยเหรอ มันเลย <laughs> สะบัดสะบัด เออเอา กินไม่ได้ จามจาม สะบัดหัวเลย เออ หมามันรู้น่ะ เอาอะไรมาให้กูกินวะ ความคิดพี่หลับล้วนๆนะครับความคิดพี่หลับ ผมเป็นแค่